สวัสดีครับ วันนี้ผมอินทรีย์ปรีชัยเขาค้อนะครับ พามาดูองุ่น ช่วงนี้หน้าฝนนะครับ ก็ไม่ค่อยเข้าสวนองุ่นเท่าไหร่ เพราะว่ากลัวจะกระทบกับ พวงองุ่นที่ออกช่อตอนนี้นะครับ นี่นะครับองุ่นออกช่อบานไปแล้วนะครับ ก็จะเห็นได้ชัดเลยครับว่าการที่เราไม่ได้เข้าสวนนี่ทำให้ หญ้านะครับรก แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะองุ่น ช่อองุ่นเยอะมากนะครับ นี่ครับ ก็ติดตามนะครับ ตั้งแต่ ตอนเป็นช่อ อือหือ ชื่นใจจริงๆครับ ดอกองุ่นเนี่ยมันหอม มันหอมแบบ หอมแบบอิ่มๆนะครับ เยอะมาก โอ้โห ดูทุเรียนนะครับ ดูทุเรียน ทุเรียนนะครับ ถึง ด้านบนแล้วนะครับ อันเนี้ย ต้องมาตัดออกให้เขา เพื่อให้เขาพุ่งขึ้นไป ตอนนี้ทุเรียนนะครับ แตกยอดอ่อน แต่ทุเรียนไม่ไม่มีกลิ่นนะ นี่ครับ ยอดอ่อนแทงยอดอ่อนออกมา ดูครับออกมาทีละเป็นคืบเลยนะครับ นี่ นี่นะครับ ผมจะวัดตั้งแต่ปลายยอดไอ้ปลายปลายที่มันแตกออกมานะครับ นี่ครับ จากนี้ไป จากเดิมอยู่ตรงนี้นะครับ ออกมาประมาณ สิบ ยี่สิบ สามสิบเซนได้ครับ หลังจากที่ นี่ครับออกสามสิบเซนอันนี้ยี่สิบเซน อันนี้ก็ออกนะครับ หลังจากที่ผมนะครับ ใส่ปุ๋ย กบนะครับ ใส่ปุ๋ยแบบคนจนนะครับ คือขุดแล้วก็ใส่รอบทิศทางนะครับสี่ด้านต่อหนึ่งต้นทำให้ทุเรียนออกผล ทำให้ทุเรียนแตกยอดนะครับ แล้วก็จะออกผลในอนาคต อันนั้นคือทุเรียน ส่วนองุ่น โอ้โหต้นนี้ก็เลยละ ส่วนองุ่นนะครับ องุ่น นี่นะครับ อือกำลังจะ เดี๋ยวคอยดูนะครับ เดี๋ยวผมจะลง คลิปให้ดูเรื่อยๆนะครับ ว่าองุ่นเดินทางไปถึงไหนแล้วนะครับ ในช่วงนี้นะครับ ผมจะไม่ยืดกิฟมากนะครับองุ่น อย่างนี้นะครับ ครับเนี่ยฮะ ครั้งที่แล้วนะครับ เคยยืดกิฟสองครั้งก่อนดอกบาน ทำให้องุ่นหงิกหมดเลย องุ่นขดเป็นม้วนหมดเลยเลยไม่ได้องุ่นเท่าไหร่ครั้งนี้เลยยืดแค่ครั้งเดียว นะครับเนี่ยครับ ยืดครั้งเดียวครับ พวงองุ่นนะครับ ก็ยาวเป็นคืบเหมือนกันเลยนะฮะ ดูครับนี่ครับยาวมาก เป็นคืบนี่นี่มาดูนี้นะครับ อันนี้เป็นศอกเลยนะครับ นี่ครับ ตรงนี้นะครับ ยาวเป็นศอกเลยนะครับ ตั้งตั้งแต่ข้างบนลงมา นี่คือองุ่นนะครับ ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด สาม หนึ่ง สอง แปด เจ็ด ห้า นะครับท่านใดต้องการสอบถามหรือแลกเปลี่ยนเรียนรู้หรือแนะนำเพิ่มเติมในการดูแลองุ่นหรือปลูกองุ่นนะครับก็ แนะนำมาได้ เห็นไหมครับหอมมากยาวมากพวงนี้ และแต่ละพวงก็ไม่แพ้กัน บ๊ายบาย